แม่อย่าให้เสียชื่อนะ
ค่ะ
ปรบมือกับคู่สุดท้ายครับ
เขามีเสื้อคลุมเหรอ
ใช่มีเสื้อโฮม
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองและไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายก็รักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจเธอ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
โอ้โห พวกเรา
โอ้ย I'm your fan.
ค คุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไร
คือหนูอยากรู้เขาเขามาทำไมอ่ะ
เขามาทำไม
เขามาพวกเราบ้า ไม่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่อยากฟังพวกเขาเลยอยากคุยกับเขาอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุยกับเขา
เดี๋ยวให้คุย
พี่รู้ไหมว่าหนูร้องเพลงพี่ตลอดเลยตอนเบา
แต่เมื่อกี้หลังกำแพงเหมือนอยากให้เอากำแพงขึ้นเลยนะ
ใช่
ยืนรอ
แล้ว
ยืนรอแล้ว
เตรียมตัวแล้ว
คุณสิ่งที่คุณสองสองคนคิดอาจจะผิดก็ได้นะ
เชื่อไหมว่ารู้ตั้งแต่ประโยคแรกที่ร้องออกมาละ
เอาอีกเอาอีกเดี๋ยวนะถ้าผิดนะเธอรับไปเองเลยนะ
เออ
เอาอีกครับ
ชอบเอางี้ถ้าคุณสองคนเก่งจริงคุณพูดมาเลยดีกว่าว่า
ชื่อเลย
นักร้องหลังกำแพงนี้ กี่พยางค์
ห้าพยางค์
ห้าพยางค์
สี่เปล่า
แต่แต่ตอนนี้เครียดมากเลย
ทำไมฮะ
พิมพ์มาอยู่นั่นแหละห้ามบอกความจริงนะไม่พูดชื่อเขารู้ตั้งแต่ร้องคำแรกแล้ว โอ๊ย ไม่ต้องบอก
ไม่แต่ว่าแต่ว่ายุคนี้ก็มีคนที่ดัดเสียงเก่งมากๆนะครับ
มาดัดเสียงยังไง
เธอคนเดียวเธอคือนางฟ้า
เออ
ทีเดียวได้
ไม่อันนี้ดัดเสียงเป็นใครนะ
พี่พี่พี่แบงค์วงแคลช
ไม่เหมือนนะไม่เหมือน นี่ก็ก๊อปนะอันนี้ก็ก๊อปนะ
พี่มั่นใจเกินไปจีน่าเขาก็ต้องดัดเสียงให้เหมือนคนที่เข้าใจนั่นแหละ เออพูดไปก็อายเหมือนกัน
และแล้วคนที่เข้าใจคือใครคะ
คนนี้การแต่งตัวเขาเป็นยังไงครับ
โอ้โหคือแซ่บมากครับใส่เสื้อครอบมาวันนี้
โอ้โห
เมทินีอย่าเขว
ไม่ได้เขวเธออย่าเขว อย่าไปฟังพวกเขา
ยุคหนึ่งดังมากที่ก๊อปปี้เสียงนักร้องโชว์เป็กกี้ศรีธัญญา ก็ซูซี่ดูดีๆนะ
คนต่อไปเลยค่ะ
คนนี้เขาเป็นคนแบบชอบเต้น
เอาเหรอ
คือดนตรีมาไม่ได้เขาจะ twerk ตลอดเวลา
มันเรื่องจริงเหรอ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
คุณอยากเห็นเหรอฮะ
อยากเห็น
ดนตรีมาเลยดนตรีมา
ไป
เลิศ เลิศฮะ
น้องเขาไม่ได้เก่งกับแต่ twerk นะเขาบอกว่าเวลาได้ยินพวกดนตรีลูกทุ่งอ่ะน้องเขาเต้นแฟดแฟดแฟดเลย
เหมือนชอบนะเหมือนชอบเหมือนชอบดูนะ
ลูกทุ่ง
ขอบคุณค่ะ
ลูกทุ่งมา
ขอบคุณค่ะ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  ได้หมดได้ทุกอย่างเลย
พี่สีคะ
ครับว่าไงครับ
ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรให้ลาวงการเลยหรือว่าอะไรคะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอออันนี้เป็นศิลปินมานานยังคะ
อย่าเรียกว่าศิลปินเลยเขาเขินนะถ้าพูดแบบนี้
เขาด้วยนะเขา
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อ้าวเป็นน้องนี่
เคยมารายการนี้หรือยังคะ
ยังอะสิคะถึงเก่งอยู่นี่ไง
กินน้ำก่อนไหมลูก
ค่ะหนูเก่งมากค่ะสั่นไปหมดละ
เออมีแฟนไหมคะ
กำลังหาอยู่
กำลังหาอยู่
ในนี้ตรงตรงนี้มีสเปคไหมคะมีสเปคของน้องไหมลูก
หลายคนอยู่นะ
ที่บอกว่าแบบหลายคนเออคนนี้ในหนึ่งในนั้นไหมฮะ
ไม่ค่ะคนนี้อะเคยไปทานข้าวเฉยๆๆยำแซ่บอะไรเปล่า
เอาคนนี้ไปทานข้าวเฉย ยำ
คนละคนละร้านลูกคนละร้าน
คนละร้าน
ตัดทิ้ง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 
จริงๆชอบผลงานมากเลยนะคะ
เหรอฮะ
ทำอะไรคะ
หอแต๋วแหลก
อ๋อแหลกแหลกรู้รู้
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงงานศิลปะดีๆเยอะแยะไม่ไปดูเหรอครับ
เจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
เมื่อวานซืนก็เจอ
ฮะ
เมื่อวานซืนก็เจอ
มองเขาเขาก็ยังมองกลับแล้วก็ส่งนิ้วให้
นิ้วอะไรคะ
สองนิ้ว
สองนิ้ว เจอจีน่าหรือว่าเจอพี่เกดครับ
เจอเกดมิวอะมิวบายเบนธนีอะ
เหรอฮะถือว่าโชคดีมากเลยนะครับใครที่ไปมิวไม่เคยเจอพี่ลูกเกดเลยนะฮะ โชคดีมาก
ไม่จริงไม่จริง
เดี๋ยวหลังกำแพงจะไม่เชื่อหนูไปหนูเจอไหมลูกพี่ลูกเกด
ไม่ไม่เจอ
แบงค์หยุดเดี๋ยวนี้
เราเจอกันแล้วเราสวนกัน เอ ซี ดี ซี
โอ้ย
เมื่อไรที่เพอ
โอ้ยคุยกับเขานี่
จีน่ามดกัดเหรอคะทำไมดีดจังเลย
หนูตื่นเต้นค่ะอ๋ออันนี้เอ่อพี่เป็นศิลปินใช่ไหมคะ
อ้าวเขาเป็นเพื่อนตัวเองก็ต้องเป็นนางแบบสิ
นี่เขาเป็นนางแบบจ้ะ
ที่บอกว่าเป็นนางแบบเนี่ยสูงเท่าไหร่คะ
จะสูงเท่าไหร่อะทำไมอะคะถ้าต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบห้าไม่รับเหรอ
ไม่ไม่รับ
อ้าวแล้วที่ร้อยเจ็ด
ใจร้ายจัง
อยากเห็นหลังกำแพงเดินแบบเหมือนกันเนาะ
จัดเลยจัดเลย
เดินแบบแล้วก็ฟูเชิญด้วยนะคะ
สักหน่อยฮะดนตรีมาเลย
สักหน่อยฮะดนตรีมาขอโพสฮะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
สุดย
แน่ใจแหละว่าเมื่อกี้เดินแบบดูเหมือนไม่ได้เดินแบบ
โหชอบมากพี่เกดการโพสต์การอะไรรู้เลยนะ
เล่นกับกำแพง
ใช่เลย
เราเคยเดินเดินแบบด้วยกันไหมคะ
ไม่กล้าค่ะอยากไปฝึกก่อน
อ๋อถ้าไปฝึกไปฝึกที่ไหนฮะ
มิวไงฮะ ครูไม่อยู่ครูไม่เคยอยู่ ครูเลยไม่รู้ไปหาใคร
เออตอนที่ทีมงานติดต่อไปอะค่ะเขาไม่ได้บอกให้ดัดเสียงหรอคะ
ดัดมาตั้งแต่เสียงยันร่างกายเลยค่ะตอนนี้ เหลือดัดนิสัยค่ะ
จีน่ามีคำถามค่ะถามเลยถาม
ถามว่าถามว่า
เออมันไม่ใช่หนู
ถาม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 
ถามมาถามมา
เออเคยมีคนรู้จักคนเดียวกับพี่เกดไหมคะ
พี่รู้ได้ไงคะว่าหนูทานฝรั่ง
ว้าวแรงมาก
นึกว่าจีน่าจะปากแซ่บกว่านี้
อ๋อจีน่าสู้ดิ
ผิดหวังกับจีน่าจริงๆดูหมันหน้า
แล้วถ้าเปิดมาไม่ใช่นางแบบนะ
ทำไม ทำไม
เอาอีกชอบ
เออ
เอาอีก
อันนี้บูลลี่หรือเปล่าคะถ้าไม่ใช่เจอกันที่โรงรถ
โรงรถ
ถ้ามีเรื่องไปเจอโรงรถเนี่ยโหต้องบอกว่าเกินเก้าสิบไปอีกนะฮะ ยุคตีกันที่แบบที่จอดรถอะพี่เกดผมถามจริงจีน่า ตอนนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนแรกอะ
ตอนแรกร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้เก้าสิบเก้า
เหรอเหรอ
ถามตรงๆนะฮะแกล้งงงทำไม
ก็พวกเธอทำให้เราขวย
ไม่
พี่เกดเดี๋ยวเราจะบอกชื่อแล้วเดี๋ยวคุณสองคนต้องฟันธงแล้วนะครับอ่ะ
โอเค
พี่เขาคือแบบผมฟังเพลงตั้งแต่เด็กเลยครับ
ฮะ
พี่เจนนิเฟอร์คิมครับผม
แม่เจนนิเฟอร์คิม แม่คิม
ถ้วยรางวัลสมัยนั้นไม่ใช่ trophy นะถ้วยรางวัลสยามกุลการเซเน็ตเขียว เอาคนได้รางวัล
นกน้อยอุไรพรครับ
โอ้โห
แม่นกน้อยอุไรพรครับ
คุณคิดถูกแล้วค่ะเขาคือรุ่นใหญ่ บิยอนเซ่ค่ะ
โอ้ เจนนิเฟอร์โรเปสฮะ
เชียร์ก็ไปอำเขาคือเจสสิก้าอัลบ้าครับผม
เจสสิก้าอัลบ้า
เสียงมีพลังขนาดนี้นะครับบิลลี่ไอลิช
บิลลี่ไอลิชครับ
ลาลาลิซ่าครับ
ลาลาลิซ่า น้องลิซ่า
อยู่วงการมาหลายปีเต้นเก่งมากเลดี้กาก้าครับ
เลดี้กาก้า
คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะบอกได้เลยว่าผู้ช่วยตอนนี้ไม่เอาอะไรทั้งสิ้นแล้วฮะ คุณสองคนต้องฟันธงแล้วนะครับนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสามคือ
มั่นใจมั่นมั่น
ปกติเป็นคนมั่นใจ
มั่นใจ
ห้า สี่ สาม สองพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่ใหม่เพราะอะไร
เสียงเขาคือใช่เลยใครฟังแล้วไม่ใช่บ้างอะยกมือสิใครฟังแล้วไม่ใช่
นี่ไงนี่ไงก็ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรก่อน
กลับมาก่อนถ้าฉันเป็นใหม่ฉันไม่มาหรอก
พูดเองนะ
เออ
ทำไมจะเจอโรงรถเหรอ
ใช่ค่ะโรงสีอะไรอ่ะ
กว่าเขาจะฝึกร้องเพลงก็ยากแล้วมานั่งทายกันอีกงงงรายการนี้
เดี๋ยว อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสามคือ
ใหม่เจริญปุระ
อ่ะจะ win หรือจะ fail
สงสารพี่ไฮายประพรเลย
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีเก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีเหรอ รักแท้ที่เคยสอนหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
โอ้
ตายเก่งจังเลยนะเราอ่ะ
ขอต้อนรับพี่ใหม่จเจริญปุระนะครับ พี่ใหม่สวัสดีครับ
เก่งมากสวัสดีครับคือต้องขอบอกนิดนึงพี่จะดัดเสียงแต่ว่าทางเอ่อโปรดิวเซอร์บอกไม่ต้องดัด
โอ้โหพี่ เป็นครั้งแรกที่คือนักร้องหน้ากำแพงเสียเส้นขนาดนี้นะพอเสียงพี่ใหม่มาคำแรกปุ๊บโอ้โหเป็นไงพวกเรา
หนูรู้เลย หนูแทบช็อกอ่ะ
เออ
แทบช็อก
ดัดแล้วมาดัดแล้วดัดดัดดัดมาแล้วแต่เขาไม่ให้ดัด
เอาแยกกันรู้
ไม่ต้องดัดหรอกครับพี่ใหม่เอาจริงๆแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าใครจะไปคิดว่าพี่ใหม่แบบอุตส่าห์ให้เกียรติรายการมาโอ้โหซาบซึ้งมาก
โอ้ยินดีมากครับ
แล้วก็เป็นบุญตาที่ได้เห็นพี่ใหม่เซิงจริงๆค่ะ
และ twerk และ twerk
ขอบคุณพี่ใหม่มาก
มานี่นึกว่ามาร้องเพลงหรือว่ามาเล่นหนังมันเหนื่อยมาก
ให้เล่นตลกแม่
เล่นตลก
เขาให้มาเล่นตลก
คือแบบตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่ลงรถก็เริ่มสาม สอง หนึ่ง action เลยค่ะ
เออ
หนูดีใจมากเลยค่ะหนูขอจับมือทีนึงค่ะ
ตอนนี้ยังช็อกอยู่เลยอะ พอแล้วช็อกมากๆเลยต้องเป็นเพราะว่าคราวที่แล้วเก็บมาเก็บร้องเพลงของพี่ใหม่ควักหัวใจใช่ไหม
อ๋อจริงเหรอ
นี่ไงเจ้าเจ้าของนี่เขาเลือกเพลงเอง
คุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบนี้นะ
ฮะก็ก็ไม่นึกว่าตัวจริงจะมา
มันสูงมากอ่ะ
เออ
ก็ไม่นึกว่าพี่ใหม่จะมาเองอะ
ฮะ
เราเคยมาร้องแล้วใช่ไหมคะตอนนั้นใหม่มาเป็นตำแหน่งไอ้ตรงเนี้ยเออใหม่ก็
ครับ
อยู่หน้ากำแพงใหม่ก็แบบเออคือจริงๆรายการเนี้ยเขาเออเขาเรียกไงนะเขาเกิดมาพักใหญ่แล้วแล้วตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยก็ติดต่อเรามาเป็นปรัชนี
ครับ ครับ
ปริศนาเนี่ยใหม่ก็รู้สึกแบบไม่ได้ไม่ได้เขาจำเสียงใหม่ประกวดทีมงานเขาส่งเป็นเสียงการ์ตูนมาไงบอกเอ้ยถ้าการ์ตูนได้เลย
ฮะ ฮะ
แล้วก็มาหาเกดมาหาน้องจีน่าแล้วก็บอกเอ้ยไปเลยไปเลยเอาเลยอะไรเงี้ย
ครับ สนุกกว่าไหมพี่ใหม่พอมาอยู่ข้างหลังอะ
ดีกว่าเพราะอยู่ตรงนี้พี่เก่งหน้าซีดไปหมดเลยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาแบบเลยนี่ใจแบบสนุกพอเราเห็นเขา
ฮะ
เขาได้ตื่น
แต่เราอะไม่
น่ารักอะ
เต้นอะ
น่ารักเนาะ
แต่พวกหนูไม่เก่งเลย
แต่เราอะไม่เกรงเลยค่ะพอได้ยิน
เอาจริง
ไม่เก่งเลยหนูทายถูกตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ออกมา
เสียงพี่ร้องนะคือแบบใช่เลยใช่
รู้มากรู้มากรู้มาก
ใช่ และที่พวกอยู่พูดนะ
ไม่เชื่อเลยใช่ไหมคะ
ตะกี้ยังเห็นเก่งอยู่เลยฮะ
เอออ่ะโอเคเดี๋ยวฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าไหมครับ
ค่ะใหม่ก็ขอบคุณทางรายการด้วยนะคะใหม่ก็คือตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตนะคะก็ติดตามดูทาง ไอ จี ของใหม่นะคะหรือว่า TikTok อะไรใดๆนะคะทางสื่อต่างๆได้เลยค่ะ
ครับ
ก็ของเกดก็อย่างที่เราคุยกันนะคะ Muse by เมทินีแต่ตอนนี้ค่ะก็อาจจะฝากผลงานของลูกชายน้องสกายค่ะ
โหหล่อมาก
กำลังจะไปบินไปเรียนที่เมืองนอกแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเขาในโอลิมปิกค่ะหวังว่า หวังว่าค่ะ Thank you
ล่าสุดด้วย
ฮะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
Congratulations
โอเค
ตัวนี้
นะ
ครับผม
ค่ะฝากฝากเชียร์น้องสกายด้วยค่ะ
ครับน้องจีน่าล่ะคะ
แน่นอนแน่นอนค่ะแน่นอน
สำหรับหนูก็นั่นแหละค่ะติดตามบ้านหลักก็คือ TikTok อ่ะเป็น TikToker นะคะก็ฝากธุรกิจด้วยค่ะทั้งเสื้อผ้าแล้วก็คลินิกนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ เออ โอเค บอกวันนี้เซอร์ไพรส์มากจริงๆเป็นภาพที่น่ารักมากๆแต่พวกเราก็ไม่ต้องไม่ต้องใบ้อะไรให้เสียเวลาแล้วฮะรู้ก็รู้เราก็ชอบวันนี้ก็ได้มาเจอพี่ใหม่ก็ถือว่าดีใจมากเลยและเยี่ยมยอดนะฮะคู่สุดท้ายกู้หน้าจริงๆทายถูกถือว่า win วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญเราทุก
เอาเหรอ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณค่
ท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชม
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในทุกช่องทางนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการร้องข้ามกำแพงครับสวัสดีครับ
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
สัปดาห์หน้าจัดเต็มความแกงกันต่อเนื่องกับสามหน้ากำแพง คู่รักซุปตาหน้าตาดี แม็กวีรคณิตวิววรรณรสสองพระเอกสุดปัง เขตฐานทัพ เขตธารเขต การจับคู่ของนักร้องดีโวและดีว่าเมืองไทย จิ๋วปิยนุชออฟปองศักดิ์ พร้อมผู้ช่วย นุ้ยธนวัฒน์ และลีลาการแกล้งที่ไม่ธรรมดาของแต่ละคน ที่จะทำให้พวกคุณมีเสียงหัวเราะ
แค่เปิดมาคุณก็ดูหลอกแล้วทีเนี้ย
ทำไมดูฉัน ไปถลึงตาใส่เขาทำไมอ่ะเขาก็รู้หมดสิ
แม่ตาเขาเป็นอย่างนี้
ก็แล้วแต่
สำหรับน้องแม็กแล้ว พี่จะบอกว่าจริงๆพี่กำความลับของเราเอาไว้เยอะมาก
เอาแล้ว
ผมชอบเจอคุณตามห้างสรรพสินค้า
แล้วตอนนั้นที่เจอพี่แม็กอยู่กับใครคะ
อ่าอันนี้ต้องถามตัวเขาเองผมกลัวพูดคนผิด
ได้เลย
ยอมสละชีพเพื่อให้ได้ข้อมูล
แต่เมื่อกี้ทุกคนดูตกตกใจ
มาก
มาก
เราขอปรบมือให้จริงๆที่สามารถเอาผู้ชายคนนี้ออกจากบ้านมาได้ฮะสุดยอดจริงๆครับ
แต่เสียงแก่มากเลยนะ เคยร่วมงานกับผมกับพี่เขตปะ
ล่าสุดล่าสุดนี่ผลงานคุณตอนไหนเนี่ย
ผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
รุ่นนี้ถ้าเผื่อเกิดทันผมเนี่ยไม่ได้อยู่จุดนี้หรอก
ไปทางหล่อซะแล้ว
อาคายลิ้นออกสักนิดหนึ่งได้ไหม
ลิ้นเนี่ยเอาออกแล้วแต่ที่เหลือไม่รู้อะไรมันยังคาอยู่
ตอนนี้คิดไม่ออกเลยอ่ะ
อย่างนี้ถือว่าเป็นนักร้องไหมครับ
กลางๆฮะ
เต็มสิบให้
ให้เจ็ด
และอีกสามเหลือไว้เพื่อ
ไว้ด่า กลัวเปิดมาแล้วเป็นแบบผู้ใหญ่ที่เราเคารพแล้วก็คือแบบจะมองหน้าท่านไม่ติด
คุณบูลลี่ผมหนักมากเหมือนกันนะคุณอ๊อฟ
อุ้ย เราเคยร่วมงานกันไหมครับไม่เคยใช่ไหมครับ
ปกติไม่ร่วมงานกับปลาคาร์ฟครับ
ห้ามพลาดในร้องข้ามกำแพง